มาดูใน part ที่ สิบ ของเราแล้วนะคะ อยู่ที่ตัวอย่างที่ สิบเจ็ด ค่ะในเอกสารนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเจ็ด อ่ะ เราลองดูเลยข้อนี้ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ ความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง ที่เขากำหนดให้มานะคะ เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x เป็นจำนวนจริง และ y ก็เป็นจำนวนจริง สมการความสัมพันธ์ของเราคือ y เท่ากับ absolute x ตัว absolute x อันนี้อาจารย์ก็เคยพูดกันไปแล้วเนาะในคาบแรกของเรา อ่ะ ทีนี้เริ่มเลยนะคะ ถ้าอยากจะแจกแจงนะคะ ก็พิจารณาก่อนเลย สมการที่เราจะพิจารณาก็คือ y เท่ากับ absolute x สร้างตารางคู่อันดับก็ได้ค่ะ สร้างตารางคู่อันดับ อาจารย์สร้างตารางคู่อันดับง่ายๆนะคะ มี x แล้วก็มี y อาจารย์ก็จะทำการเลือกกำหนดค่า x มานะคะ อ่ะ เริ่มแรกเลยอาจารย์ขอเป็นศูนย์ละกัน ถ้า x เป็นศูนย์ y ได้ศูนย์ ชัดเจนนะคะ ถ้า x เป็นหนึ่ง y ได้หนึ่ง x เป็นสอง y ได้สอง x เป็นสาม y ก็ได้สาม อ่ะ ตัวถัดไปค่ะ ฝั่งด้านลบบ้างจำนวนเต็มลบ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง ใส่ absolute เข้าไปได้หนึ่งนะคะ ถ้า x เป็นลบหนึ่งได้หนึ่ง ถ้า x เป็นลบสองก็ได้สอง ถ้า x เป็นลบสามก็ได้สาม อ่ะ เราก็จะได้จุดประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ เพราะว่าเราเคยทราบมาก่อนแล้วว่ารูปนี้มันจะต้องเป็นรูปคล้ายๆกับตัว V ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็พลอตเลยค่ะ สังเกตนะมันจะคล้ายๆกับพาราโบลาตรงที่มันจะมีจุดยอดแล้วก็ซ้ายขวามันจะสมมาตรนะคะ ก็คือพับแล้วก็ทับสนิทกันพอดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราลองดูเนาะอาจารย์จุดแรกค่ะ พิกัดศูนย์ ศูนย์ จุดที่สองก็คือพิกัดหนึ่ง หนึ่ง จุดที่สาม สอง สอง แล้วก็สาม สาม ฝั่งด้านลบบ้าง ลบหนึ่งได้หนึ่ง ลบสองได้สอง ลบสามได้สาม แล้วก็ยังมีอีกนะคะ อ่า เช่นเดิมเนาะนะ ตอนนี้ x ของเราเป็นจำนวนจริง เราก็เลยต้องลากเส้นเชื่อมจุดเหล่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าลากเส้นเชื่อมจุดเหล่านี้ อ่า ก็คือลากเส้นให้ผ่านจุดเหล่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปลักษณะนี้ เห็นไหมคะ เป็นรูปตัว V เนาะ y เท่ากับ absolute x เรียบร้อยค่ะ นี่คือ อาร์ หนึ่ง ของเราที่มีความสัมพันธ์แบบ y เท่ากับ absolute x เรียบร้อยไหมคะมันอาจารย์ก็เลยว่าพยายามจำให้ได้นะ ตัวนี้ซึ่งเป็นกราฟง่ายๆ y เท่ากับ absolute x ก็คือรูปตัว v นั่นเองนะคะ จุดยอดอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ แบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูต่อในตัวอย่างที่ สิบแปด ค่ะ ตัวอย่าง หนึ่งจุดหนึ่งแปด ให้เขียนกราฟ อันนี้ดูจะมีความสัมพันธ์เยอะแยะไปนิดนึงนะคะ เอาลองดูกันก่อนเลย อาร์ หนึ่ง เป็นเซตของคู่อันดับ x y x เป็นจำนวนจริง และ y เป็นจำนวนจริง โดยที่เขามีเงื่อนไขมาก็คือ y ต้องมากกว่าเท่ากับ x กำลังสองบวก สี่เอ็กซ์ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สี่เอ็กซ์ อันนี้เพื่อที่จะให้โจทย์ข้อนี้คิดยังไม่ซับซ้อนมากนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยแบบที่มันมี สี่เอ็กซ์ ให้ทีหลังนะคะ ตอนนี้ขอลบตรงนี้ไปก่อนละกัน เอาง่ายๆ เพื่อที่จะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินนะคะ อาจารย์ขอแค่นี้เนาะ ก็คือเป็น x กำลังสอง ขอเปลี่ยนปากกานิดนึง อ่ะ เป็น y มากกว่าเท่ากับ x กำลังสอง ตัวนี้นะคะ intersect กับ y น้อยกว่าเท่ากับ x y น้อยกว่าเท่ากับ x อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือณตอนนี้เรามีอสมการอยู่สองตัว และอสมการสองตัวของเรามัน intersect กันด้วย นั่นหมายความว่าเราทำอะไรล่ะ เราก็ต้องวาดกราฟทั้งสองอันนี้ แล้วก็ดูพื้นที่ใช่ไหมคะ เพราะว่าอสมการเนี่ยกราฟของเราจะเป็นลักษณะของพื้นที่ แล้วก็ให้เอามา intersect กัน ก็คือดูพื้นที่ส่วนที่ซ้อนทับกันนั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เริ่มจากอะไรก่อนดี เอาตัวนี้ก่อนละกันนะคะ y เท่ากับ x กำลังสองเนี่ยให้เป็นตัวที่หนึ่งก่อนละกันเนาะ อ่ะ ขอลบตัวนี้ก่อน เพราะฉะนั้นอ่างที่หนึ่งเนาะ อาจารย์จะวาดกราฟ y มากกว่าเท่ากับ x กำลังสอง ตามขั้นตอนเมื่อกี้ทำยังไงคะ สเต็ปที่หนึ่ง ก็คือเราจะวาดกราฟที่เป็นสมการก่อน สมการของเราก็คือ y เท่ากับ x กำลังสอง เห็นไหมคะ ตรงไหนที่เป็นอสมการตรงเนี้ยเครื่องหมายอสมการเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายสมการก็คือเท่ากับเนี่ยซะก่อน อ่ะ ทีนี้พอมาเป็นตรงนี้เราวาดไปหลายครั้งแล้วนะคะ ในตัวอย่างก่อนหน้านี้เราก็วาดไปแล้วเนาะ อันนี้คือเป็นพาราโบลาหงาย จุดยอดอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์เนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์วาดเลยนะคะ x เป็นหนึ่ง แล้วก็สองได้สี่ ลบสองก็ได้สี่ อาจารย์ก็จะได้พาราโบลาแบบนี้ ไหมคะ ได้พาราโบลาเรียบร้อย อ่ะ สเต็ปที่สองทำอะไร เลือกแรงเงาพื้นที่ใช่ไหมคะ เลือกแรงเงาพื้นที่ เช่นเดียวกันค่ะ รูปสีชมพูของเรามีพื้นที่สองส่วนก็คือส่วนข้างในกับส่วนข้างนอก ที่เราจะเลือกตัวไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปกำหนดจุดมาเลยค่ะ อันนี้อาจารย์ลองเปลี่ยนบ้างเนาะ ขอไปเลือกจุดข้างนอกแล้วกัน เอาเป็นจุดตรงนี้แล้วกันนะคะ จุดสีเขียวตรงนี้อาจารย์ให้ชื่อว่าจุด A จุด A ถามว่าพิกัดเท่าไหร่ ก็คือนะตรงนี้อยู่ที่ x เท่ากับสอง แล้วก็ y เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์เลยเลือกนะคะ เลือกจุด เลือกจุดขึ้นมา อาจารย์ให้ชื่อว่าจุด A เนี่ยนะ มีพิกัด สอง ศูนย์ แทนค่าในสมแทนค่าในอสมการนะคะ แทนในอสมการก็คือ y มากกว่าเท่ากับ x กำลังสอง ซึ่ง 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 ซึ่งอะไร ซึ่งนะตอนนี้พิกัด สอง ศูนย์ ของเราก็คือ x เป็น สอง y เป็น ศูนย์ แทนค่าลงไปได้ ศูนย์ มากกว่าเท่ากับ สองกำลังสอง หรือ ศูนย์ มากกว่าเท่ากับ สี่ เนี่ยค่ะ แทนลงไปแบบนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะกับบรรทัดนี้ เกิดอะไรขึ้นคะ อาจารย์ไฮไลท์สีเขียวนะคะ เราจะสังเกตว่าตรงไฮไลท์สีเขียวเนี่ย ศูนย์ มากกว่าเท่ากับ สี่ มันเป็นเท็จถูกไหมคะ เพราะศูนย์มันต้องน้อยกว่า สี่ สิ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเท็จ พอเป็นเท็จเกิดอะไรขึ้น จากเดิมที่เราจุดอยู่ข้างนอกใช่ไหม ถ้าเกิดว่าแทนค่าแล้วเป็นจริง เราจะระบายข้างนอก คือระบายตรงที่จุดอยู่อะ แต่ว่าถ้าตรงนี้มันเป็นเท็จแสดงว่าเราก็จะต้องไประบายส่วนตรงข้ามนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็เลยระบายส่วนที่อยู่ข้างในนะคะ ก็เลยส่วนที่อยู่ข้างในนี่เรียบร้อยนี่ประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่ารูปกราฟที่หนึ่งเรียบร้อยละ มาดูรูปกราฟที่สอง รูปกราฟที่สอง y น้อยกว่าเท่ากับ x สเต็ปหนึ่งเหมือนกัน วาดกราฟสมการ ซึ่งณตอนนี้ก็คือ y เท่ากับ x y เท่ากับ x ตรงนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ เป็นเส้นตรง เวลาวาดเส้นตรงทำไง กำหนดจุดสองจุดใช่ไหมคะ กำหนดจุดสองจุด อ่ะ อาจารย์ก็เลยบอก อ่ะ วาดเส้นตรงเอาแบบง่ายๆ ใครจำไม่ได้ สร้างตารางคู่อันดับขึ้นมา ขอแค่สองจุด อ่ะ จุดแรกเลย สมมติว่าเป็นเท่าไหร่ดี ลบหนึ่ง อ่ะ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง y ก็ได้ลบหนึ่ง ตัวต่อไปถ้า x เป็นสอง y ก็ต้องได้สองนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์พอดนะ อาจารย์ขอใช้เป็นสีน้ำเงินละกันนะคะ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง y ก็เป็นลบหนึ่ง ตัวต่อไปถ้า x เป็นสอง y ก็เป็นสอง นี่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นได้สองจุดเราก็ แลเงา ไม่ใช่แลเงาสิ ลากเส้นนะคะ เชื่อมจุดลงไป ขอ ขยับนิดนึงนะคะ ลบหนึ่งหนึ่งคือตรงนี้ โอเค ลากจุด ลากเส้นผ่านจุดสองจุดนี้นะคะ ลากเส้นให้ผ่านจุดสองจุดนี้นะคะ ขอเป็นตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้ตัวนี้นะคะ นี่คือ y เท่ากับ x อ่ะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็ step ต่อมา step ที่สอง เราก็จะต้องมีการ เลือก พื้นที่ แรงเงานะคะ เลือกพื้นที่แรงเงา ก็กำหนดจุดแล้วกัน อ่ะ เอาใช้จุดเดิมก็ได้ค่ะ จุด A เพราะว่าพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ย ถ้าไม่มองกราฟสีชมพูนะคะ ไอ้เส้นสีน้ำเงินของเราเนี่ย มันจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่อยู่ทางด้านซ้ายของเส้นกับส่วนที่อยู่ทางด้านขวาของเส้น อ่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลือกจุดที่อยู่ทางด้านขวาของเส้นนะคะ จุด A มีพิกัด สอง ศูนย์ เราก็เอาไปแทนค่า ในอสมการข้อสองของเราเนี่ย ก็คือ y น้อยกว่าเท่ากับ x ซึ่งก็คือ ศูนย์ น้อยกว่าเท่ากับ สอง ถามว่ามัน เป็นจริงไหม ศูนย์ น้อยกว่าเท่ากับ สอง ซึ่งมันเป็น จริง พอมันเป็นจริงก็แสดงว่าพื้นที่ที่เรา จะแรเงาก็คือส่วนที่อยู่ ด้านขวาของกราฟทั้งหมดไหมคะ ก็คือตรงนี้นี่ นะคะ ก็คือด้านขวาทั้งหมดเลย นี่เพราะว่ากราฟมันยังมีต่ออีกยาวเนาะ อ่ะพื้นก็คือพื้นที่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของสีฟ้าก็คือ กราฟอสมการอันที่สอง อ่ะแต่ทีนี้เราต้องการในส่วนของ อาร์ หนึ่ง แล้ว อาร์ หนึ่ง คือตรงไหน นะคะ อาร์ หนึ่ง เขาบอกว่า อาร์ หนึ่ง ก็คือเอา หนึ่ง กับ สอง เนี่ย intersect กัน ก็คือดูพื้นที่ส่วนที่ซ้อนทับกันอ่ะอาจารย์ซูมนิดนึง ส่วนที่ซ้อนทับกันคือตรงไหนเนี่ยค่ะ คือตรงเนี้ยเห็นไหม เล็กๆนี่เลย นะคะ เล็กๆตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นกราฟของความสัมพันธ์ R ก็คือส่วนที่แลเงาสีเข้มๆตรงนี้ นะคะ คือตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กราฟในส่วนของ ที่เป็น อาร์ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วไหมคะ นี่คือกราฟของความสัมพันธ์ไหมคะ มีทั้งความสัมพันธ์ที่เป็นสมการที่เป็นอสมการ ทั้งกรณีที่ x เป็นจำนวนจริง y เป็นจำนวนจริง หรือ x เป็นเซตที่เป็นเซตจำกัดนะคะ เราก็จะทำในลักษณะนี้ในการเขียนกราฟของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเอาแบบง่ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องจำได้ก็คือเรื่องของอะไรบ้าง หนึ่งกราฟเส้นตรง กราฟพาราโบลา ถ้าเป็นพาราโบลาทราบจุดยอดได้อย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นลองกลับไปทบทวนนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ เอ่อกราฟของความสัมพันธ์ก็จะจบที่คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ในคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องถัดไปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ